ที่ผ่านมาครับนโยบายของรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย เช่นเดียวกับหลายภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดยะลาครับได้มีการขับเคลื่อนวัฒนธรรมกินได้ ชูอัตลักษณ์พื้นถิ่นมลายูที่จะสามารถช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าและบริการ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
จังหวัดชายแดนภาคใต้ดินแดนแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรม จะเห็นได้จากอัตลักษณ์พื้นถิ่นมลายูที่มีรูปแบบวัฒนธรรมผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมอื่นๆในหลากหลายมิติ ยึดโยงผู้คนไว้ด้วยกัน วัฒนธรรมร่วมที่เห็นได้ชัดอย่างอาหารพื้นถิ่น เป็นอีกหนึ่งความเหมือนของเมนูที่สอดรับกับความหลากหลายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มักนำมาใช้ในเทศกาลงานบุญของไทยพุทธและมุสลิม
ประเทศไทยของเราเนี่ยถือเป็นหนึ่งนะคะใน destination ของนักท่องเที่ยวต่างชาตินานาชาติเลยก็ว่าได้ที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยของเรานะคะด้วยเพราะเป็นประเทศที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะในเรื่องของวัฒนธรรมโดยเฉพาะวัฒนธรรมทางด้านอาหารการกินและสถานที่ท่องเที่ยวนะคะหนึ่งในอาหารที่ถูกจัดอันดับเลยนะคะว่าเป็นอาหารที่ดีที่สุดเลย คือแกงมัสมั่นค่ะและแกงมัสมั่นเนี่ยเป็นเมนูอาหารที่ขึ้นโต๊ะนะคะในงานเลี้ยงเนาะหรือว่างานดูหรีงานกินเหนียวงานแต่งงาน ในพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ทุนทางวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความได้เปรียบในเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ที่เด่นชัด กระจายอยู่หลายพื้นที่ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างบูรณาการ สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าและบริการ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ส่งเสริมภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศไทยในเวทีโลก
หนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่พูดถึงก็คือเรื่องของ food นะคะก็คืออาหารเนี่ยค่ะจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะดึงดูดรายได้นะคะจากคนนอกพื้นที่นักท่องเที่ยวต่างๆเข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะคะทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดรายได้นะคะทางสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะเราก็ได้มีการสนับสนุนในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยออกมาเป็น3ระดับเลยนะคะก็คือในระดับครัวเรือนนะโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในต้นทางของวัตถุดิบที่จะทำให้เกิด วัฒนธรรมกินได้ที่ปลอดภัยด้วยนะคะ และระดับที่2เลยก็คือในระดับของกลุ่มนะคะ หมายความว่านำสิ่งที่มีอยู่เนี่ยนะคะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะให้กับครัวเรือนต่อไปได้นะคะ และระดับที่3เลยก็คือในเรื่องของระดับชุมชน
อาหารคืออีกหนึ่งวัฒนธรรมกินได้ ชูอัตลักษณ์พื้นถิ่นมลายู สามารถที่จะยกระดับพัฒนาการตกแต่งอาหารพื้นถิ่น ผ่านการรังสรรค์การสร้างเทคนิคบนจานอาหาร โดยอาศัยเทคนิคการสร้างความน่าสนใจให้เกิดความสวยงาม รวมไปถึงการให้ความสำคัญกับเรื่องสื่อประชาสัมพันธ์ โดยให้ความรู้เกี่ยวกับการออกแบบ การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ ให้ความรู้เทคนิคการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะกับอาหารพื้นถิ่น เป็นการยกระดับการจำหน่ายและสร้างรายได้สู่ชุมชน
เราจะนึกถึงนาซิกาบูใช่ไหมคะ นาซิกาบูก็คือข้าวยำนะคะ ก็ เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมกินได้ที่เราจะเห็นว่าวัตถุดิบที่เอามาทำนาซิกาบูเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ในครัวเรือนที่มีอยู่ในพื้นที่ หาได้ง่ายนะคะ การใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่มารังสรรค์เป็นเมนูนะคะ เป็นวัฒนธรรมกินได้ของแต่ละพื้นที่ ความต่างอาจจะอยู่ตรงที่การ ปรุงนะคะ การปรุงที่แตกต่างกัน การนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นที่มาแตกต่างกัน
วัฒนธรรมกินได้จึงเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการอนุรักษ์สืบสานยกระดับเส้นทางวัฒนธรรมกินได้วิถีชุมชน ได้มีการจัดการองค์ความรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อเป็นการยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้อย่างลงตัว จากการเริ่มต้นโดยการพัฒนาองค์ความรู้ภูมิปัญญาวัฒนธรรมกินได้ จากการสืบค้นค้นหาปราชญ์ชุมชน สิ่งที่เราทุกคนนั้นสามารถเรียนรู้ได้จากใกล้ตัว ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดยะลา